สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เป็นคืนวันพระอีกเช่นเคยค่ะ ทางเจ๊อ๊อดก็เลยจะมาไหว้พระสวดมนต์ขอพร ให้อยู่ดีมีสุข อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทั้งเจ๊อ๊อดแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องนะคะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง มื้อนี้เป็นวันพระค่ะ ก็เลยจะมาไหว้พระสวดมนต์ขอพรค่ะ เจ๊อ๊อดก็จะได้ไหว้พระขอพรนะคะ ในมื้อนี้ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็ไหว้พระสวดมนต์ขอพรกันอยู่ที่บ้านของเจ๊อ๊อดนะคะ ทางปทุมธานีค่ะ บูชาธูปเทียนดอกไม้เสร็จแล้วก็พาท่านผู้ชมมาเบิ่งค่ะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ในครั้งที่แล้วเราขอโชคขอลาภกับทางพระประจำบ้านไป ซึ่งตัวเลข เอ่อ ก็บ่เข้านะคะท่านผู้ชม แนวทางก็บ่เข้าในงวดที่ผ่านมา เจ๊อ๊อดก็เลยบ่ได้จุดธูปขอนะคะมื้อนี้ บ่ได้จุดธูป บ่ได้ขอตัวเลขแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะคะในมื้อนี้ แต่ว่าเจ๊อ๊อดจะพาท่านผู้ชมไปลองขอโชคขอลาภกับกระดิ่งเงินกระดิ่งทองที่เจ๊อ๊อดได้เลี้ยงไว้นะคะ อยู่ที่บ้านของเจ๊อ๊อดนะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งกระดิ่งเงินกับกระดิ่งทองแล้วก็ขอโชคลาภในคืนวันพระวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นกระดิ่งเงินกระดิ่งทองที่เจ๊อ๊อดได้เอามาบูชาเลี้ยงไว้อยู่ที่บ้านของเจ๊อ๊อดนะคะ มื้อนี้ก็เลยจะพาท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องลองมาขอตัวเลขแนวทางโชคลาภในคืนวันพระวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนค่ะ มาลองขอโชคขอลาภเบิ่งว่ากระดิ่งเงินกระดิ่งทองที่ได้บูชาแล้วก็เลี้ยงไว้เนี่ย เพิ่นจะให้โชคลาภกับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่อง ได้มีโชคมีชัยรับทรัพย์รับเงินรับทองก้อนโตบ่ค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นมาลองขอโชคลาภกันเบิ่งค่ะ ค่ะเจ๊อ๊อดก็ได้วางแนวทางตัวเลขทั้ง สิบ ตัวนะคะ ลงไปเสี่ยงทายในตู้น้องกระดิ่งแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนช่วงเช้านะคะท่านผู้ชม เฮามาลุ้นมาชมกันว่าน้องกระดิ่งที่เจ๊อ๊อดเลี้ยงไว้จะให้โชคให้ลาภเป็นตัวเลขแนวทางตัวใดนั้น มาลุ้นมารอกันในพรุ่งนี้ ตอนช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เจ๊อ๊อดก็ได้เขียนตัวเลขใส่กระดาษทั้งหมด สิบ ตัวนะคะท่านผู้ชม สิบ ตัวจะนำไปใส่กระดิ่งเพื่อที่จะไปเสี่ยงโชคลาภในงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดี๋ยวจะเดี๋ยวเจ๊อ๊อดจะพาไปใส่ในตู้ของกระดิ่งเบิ่งนะคะท่านผู้ชม ก็จะเอาตัวเลขลงไปนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าเพิ่นสิหงายตัวเลขเป็นตัวใดให้นะคะ จะเป็นแนวทางสองตัวหรือสามตัว เดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้า เดี๋ยวเจ๊อ๊อดจะพามาเบิ่งนะคะ ตอนนี้เจ๊อ๊อดก็จะวางตัวเลขลงไปนะคะ ทั้งสิบตัว เจ๊อ๊อดก็จะปิดตัวเลขลงไปนะคะ คว่ำหน้าตัวเลขลงไป เสร็จแล้ว พรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นกันว่าน้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทองจะให้แนวทางตัวเลขกับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องเป็นมาลุ้นมาชมกันในพรุ่งนี้เช้าค่ะ ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะท่านผู้ชม เจ๊อ๊อดจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขแนวทางที่เฮาได้ขอน้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทองไว้ตั้งแต่เมื่อคืนวันพระค่ะ จะมาเบิ่งว่ากระดิ่งเงินกระดิ่งทองสิให้ตัวเลขโชคลาภเพื่อจะไปเสี่ยงดวงในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้บ่ค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันกับท่านผู้ชมว่าเพิ่นจะหงายตัวเลขโชคลาภให้กับทางเฮาบ่ ไปชมกันเลยค่ะ ขึ้นบ่ล่ะท่านผู้ชม เปิดอยู่ค่ะท่านผู้ชม เปิดอยู่ เปิดตัวใดน้อบัดนี้ เปิดค่ะท่านผู้ชม เปิด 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 เปิดแล้ว เปิดแล้ว สามตัวตรงค่ะท่านผู้ชม ก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นเลขศูนย์ค่ะ ส่วนนี้เป็นเลขเจ็ดค่ะท่านผู้ชม อืม สี่ตัว เอาเบิร์ดสี่ตัวบ่ท่านผู้ชม เอาก็ขึ้นสี่ตัวบัดทีนี้ ส่วนเลขนี้เป็นเลขหยังเนี่ย ตัวนี้เป็นเลขหกค่ะท่านผู้ชม ก็จะขึ้นให้ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ขึ้นมาแต่ว่าตัวเลข เลขหนึ่งนี่เพิ่นขึ้นบ่ชัดนะคะ ส่วนตัวที่ชัดก็คือ ศูนย์หกเจ็ดค่ะท่านผู้ชม ศูนย์หกเจ็ดค่ะ เดี๋ยวสิแคปหน้าจอให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ เพิ่นขึ้นศูนย์หกเจ็ดค่ะ สาธุเด้อกระดิ่งเงินกระดิ่งทอง ขอให้นำตัวเลขโชคลาภที่หงายขึ้นนี้ให้ได้เป็นตัวเลขโชคลาภกับแฟนคลับแฟนช่องเด้อ สาธุให้ถูกสามตัวตรง สามตัวตรงๆ เฮงเฮงปังปังเด้อ สาธุ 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 ค่ะ ก็ได้เห็นตัวเลขแนวทางที่เฮาขอโชคลาภจากน้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทองไปแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเจ๊อ๊อดกะจะลงตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะคะ ว่าเป็นตัวเลขแนวทางในการเสี่ยงโชคประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะ ค่ะ ขอโชคคืนวันพระนะคะ กับน้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะ เปิดโชคลาภแนวทางให้อยู่ที่ ศูนย์หกเจ็ด นะคะท่านผู้ชม ศูนย์หกเจ็ด เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม เพื่อเป็นตัวเลขเสี่ยงโชคลาภในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ค่ะ รอลุ้นรอรางวัลไปพร้อมกันค่ะท่านผู้ชม แคปไว้เบิ่งเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ จากลากันด้วยตัวเลขโชคลาภดีๆหมานๆขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี เฮงๆรวยๆ รับเงินรับโชคในวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากตัวเลขแนวทางนี้เถิดสาธุ สวัสดีค่ะ